นะคะสำหรับระบบเทรด Sniper Trading ที่จะเริ่มเทรดกันนะคะในเดือน กรกฎาคมเนาะแล้วก็เราใช้นะคะระยะ SL ใหม่ก็คือ 600 จุด TP 1,200 จุด ทีนี้เราจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกานะคะดูด้านล่างนะปกติเราก็เริ่มเวลานี้เนาะ 18 นาฬิกานะคะเทรดช่วงเย็นช่วงที่เราเลิกงานนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำเนาะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือหลังเลิกงานนะคะเวลาทำงานไปด้วยเทรดไปด้วยอ่ะ มัน กังวลเนาะ อ่ะมาดู วันแรกนะคะเราก็เข้าออเดอร์เหมือนเดิม3แดง3เขียว นี่นะคะวันแรกก็เข้าไปที่ตรงนี้นะอ่ะเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้นะคะข้างบนเขียวเส้นเขียวแล้วก็ข้างล่างเขียว3แดง3เขียวเข้าอ่ะตาม trade setup แต่มันผิด ผิดก็ปล่อยให้มันผิดไม่เป็นไรนะคะในกรณีที่นะคะใครที่เทรด3เขียว3แดงไม่เอา โครงสร้างราคาไม้นี้เข้าได้นะคะเข้าเลย แต่สำหรับใครที่เอาโครงสร้างราคาเข้ามาเกี่ยวไม้นี้จะไม่ออกออเดอร์นะคะ อ่ะมาดูต่อมาดูวันที่2นะคะวันที่ดูด้านล่างเนาะ วันที่2เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เราเข้าเทรดที่ตรงนี้ ทีนี้มันตรง trade setup ตอนไหนคะ ตั้งแต่ตรงนี้และนะคะ ถ้าหากว่านะคะ แท่งนี้เนี่ยนะคะเห็นไหมมันระยะ SL มันมากกว่า 500 จุดมันต้องใช้ได้ SL ถึง 900 เราก็เลยไม่เข้าเทรด เราก็เลยมาเทรดที่ตรงนี้นะคะเนี่ย ที่แท่งนี้นะคะเนี่ย ก็คือ3แดง3เขียวนะคะก็คือ1มีเส้นสีเขียว2มีแท่งเทียนยืนอยู่บนเส้นเขียว3ข้างล่างเขียว3เขียว3แดง เราตั้ง SL 600 จุดหรือ6ดอลนะคะ TP 1,200 จุด นะคะ นั่นหมายความว่าต้นทุนต่อครั้งถ้าเราออก lot size ต่ำสุด 0.01 เราจะมีต้นทุนที่6ดอลลาร์ นะคะในอดีตเราใช้แค่3ดอลลาร์ แต่มันไม่พอแล้วนะคะเนื่องจาก volume นะคะปริมาณการซื้อขายทองคำมันเพิ่มขึ้น นะคะ ปริมาณอ่ะหมายถึงจำนวนอ่ะมันเพิ่มขึ้นมันส่งผลต่อแท่งเทียนให้มันสูงขึ้นนะคะพอแท่งเทียนสูงขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่าช่วงนะคะช่วงราคาก็สูงขึ้นตามนะคะ มันก็เลยทำให้การปรับระยะ SL จาก300เป็น600ในเดือนกรกฎาคมนะคะที่ประกาศไปเนาะอันนี้ time frame 5 นาทีนะคะ time frame 5 นาทีเราจะใช้ SL อยู่ที่600 TP 1,200 นะคะอ่ะก็ถูกนะคะต่อมานะคะ เช่นเคยนะเวลา 18 นาฬิกาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่านะคะอันเนี้ยนะคะ เราไม่ออกออเดอร์นะคือแบบมันไม่ทันนะเป็นข่าวทุ่มครึ่งเป็นข่าวนะคะอันนี้เราไม่ทันเนาะเราก็เลยไม่ได้ออกออเดอร์นะคะเรามาออกออเดอร์ตรงนี้ พอออกไปปุ๊บ โดน SL นะคะตามนั้นนะคะผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกว่ากันไปตามนั้น อันนี้ตรง trade setup ไหมคะ ตรงแต่เป็นช่วงเช้านะคะถ้าใครที่นะคะไม่ได้ไปทำงานก็เทรดได้นะคะคุณสามารถบริหารจัดการเงินทุนนะคะให้เทรดได้ทั้งวัน ตามเดี๋ยวลุงส่งให้เนาะมันมี EP หนึ่งนะคะที่ไปทำเป็นตัวอย่างกรณีเทรดทั้งวันนะคะ มาดูต่อ อันนี้นะคะ SL เท่าไหร่คะ500นะคะ SL 600นะคะโทษนะคะ SL 600 TP 1,200อันนี้ชน SL ปึ้งนะคะถือข้ามวันเนาะก็เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็ผิดไป อันนี้ก็เช่นกันนะคะอันนี้ก็ผิด ผิดก็ปล่อยไปตามผิดนะคะมันก็มีผิดมีถูกอันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดู balance สรุปนะคะ อันนี้นะคะ3เขียว3แดงเหมือนเดิมนะคะ ก็เข้าที่ตรงนี้นี่นะคะข้างบนแดงข้างล่างก็แดงนี่ ก็เข้าออเดอร์ที่ตรงนี้นะคะ แบ่งไม้ TP ก็ได้เนาะถ้าใครมีหลายไม้นะคะ มาดูต่อ วันนี้มัน ไม่ตรงนะอันนี้มันไม่ตรง trade setup นะคะมันไม่มีจังหวะเข้าหรือที่เราเรียกว่ามันคร่อมจังหวะ มันไม่มีจังหวะเข้าอ่ะมันคร่อมจังหวะ ทีนี้อันนี้ตรงจังหวะนะ1 2 3เนี่ยตรงแต่เป็นตีหนึ่งแล้วนะคะเราก็เลยไม่ได้เทรดเนาะ มาดูต่ออันนี้เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้ ทีนี้กรณีที่นะคะเรานะคะตั้ง SL แท่งเทียนปัจจุบันนะคะใครที่ตั้ง SL แท่งเทียนปัจจุบันเนี่ย ไม้นี้นะคะ TP นะคะไม้นี้ TP ส่วนใครที่ตั้ง SL แท่งเทียนก่อนหน้านะคะหรือ600 จุดอันนี้ไม่ได้นะก็คือผิดนะคะ ท่านจะเอาอย่างไหนก็ได้เลือกเอาสักอย่างหนึ่งอันนี้ถามว่าออกออเดอร์ไหมกรณีที่นะคะ ใครที่ไม่ได้สนใจโครงสร้างราคานะคะเนี่ย ท่านใช้3แดง3เขียวท่านออกออเดอร์ตรงนี้ตรงนี้ออกไม่ได้เนาะตรงนี้ออกไม่ได้ตรงนี้ ท่านสามารถออกออเดอร์ตรงนี้นะคะได้เลยนะคะทีนี้นะคะใครที่ใช้โครงสร้างราคาเราจะไม่ออกออเดอร์ที่ตรงนี้เนาะเพราะว่านะคะ จุด buy order แรกของเราเนี่ยนะคะ อยู่ที่ตรงนี้เนาะ นะคะ ทีนี้ จุดที่2มันก็ควรจะสูงกว่า มันก็ควรจะสูงกว่า เพราะว่าการยกโลไง ถ้ามันจะขึ้นน่ะ ไม้ที่2ต้องสูงกว่า แต่ไม้ที่2กลับต่ำกว่า ในลักษณะแบบนี้ไม่ออกออเดอร์นะคะ ถ้าใครที่ใช้โครงสร้างราคาท่านก็ออกออเดอร์ได้ไม่เป็นไรนะคะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ จริงๆแล้วไม่ควรออกเนาะ ให้มันยกโลไปก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือออกได้ ออกได้ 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 ถ้าใครที่ ไม่ได้ทำงานประจำเนี่ยพิจารณาวางแผน Money Management แล้วก็เทรดได้ทั้งวันนะคะ อ่ะ มาดูต่อ อันนี้ก็เข้าออเดอร์ได้ 3แดง 3เขียวนะคะ เข้าตรงนี้นะ เข้าได้หมดนะคะ แท่งเทียนปัจจุบันก็ TP แท่งเทียนก่อนหน้าก็ TP เช่นกันนะคะ ก็3แดง 3เขียวเนาะ อ่ะ มาดูต่อซิวันถัดไป วันที่ 14 เนาะ ไม่มีจังหวะเข้าเทรดเลย นะ ต่อมานะคะ วันที่ 15 มีจังหวะเข้าเทรด กรณีใครที่ตั้งแท่งเทียนก่อนหน้า ตั้ง SL แท่งเทียนก่อนหน้าคือแท่งนี้ ตั้ง SL แท่งนี้ RR 1:2 แบบนี้ ท่านจะไม่โดน SL ไม้นี้ท่านจะถูก ท่านจะไม่ผิด แต่ใครที่ตั้งนะคะ แท่งเทียนปัจจุบันหรือระยะ SL 600 จุด เราจะโดน SL กัน อันนี้ลุงก็โดนนะคะ ก็เราโดน SL กันไปนะคะ ตามนั้นนะคะ ทีนี้มาดูถัดไป เราก็เข้าเทรดที่ตรงนี้ จะเข้าเทรดตรงนี้ก็ได้นะ แต่มันไม่เหมาะ ไม่เหมาะยังไง ไส้กับเนื้อพอๆกันนะคะ อันนี้สวยกว่า ดังนั้นเนี่ย ถ้ารอได้ก็รอ ถ้ารอไม่ได้จะเข้าตรงนี้ก็ได้ เพราะมันตรง trade setup นะคะ 1 เส้นสีแดง 2 แท่งเทียนแดง 3 ข้างล่างแดงนะคะ ก็เข้าตรงนี้ได้ อันนี้เข้าไม่ได้นะ ข้างล่างยังเขียวนะคะ ไม่ได้นะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ RR เรา1:2นะคะ จุดนี้เข้าได้ไหมคะ เข้าได้นะคะ 10 นาฬิกาเข้าได้เลยนะคะ อันนี้แต่ว่าเราเลือกที่จะเทรดช่วง หลังเลิกงานเนาะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ มาดูต่อ อันนี้นะคะก็3แดง3เขียวเข้าได้เลยนะคะ SL 600 TP 1000 ใครที่ตั้ง SL แท่งเทียนปัจจุบันก็ไม้นี้ก็เรียบร้อยไม่ได้ TP นะคะ มันก็แลกกันนะคะ ไม่มีอันไหนที่ดีกว่า ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะไหน นะคะ บางจังหวะแท่งเทียนก่อนหน้าดีกว่า บางจังหวะ SL 600 จุดดีกว่า บางจังหวะการตั้ง SL แท่งเทียน ปัจจุบันดีกว่านะคะ อันนี้นะคะ เข้าที่ตรงนี้เนาะแต่ว่าแท่งนี้มันมากกว่า 600 จุด เราจึงพิจารณาไม่เข้าเทรดนะคะ มาดูซิถัดไปนะคะ ถัดไปวันที่ 18 เนาะเวลา 18 นาฬิกา นะคะอันนี้เสียดายเนาะก็คือเราเข้าที่ตรงนี้เนาะแล้วก็ลากมาปุ๊บโดน SL นะคะไม่พ้นนะโดน 600 จุด ไม่พ้น อันนี้ก็เข้าได้นะเวลาเท่าไหร่ 11 นาฬิกาเข้าได้เลยนะคะ แต่ว่านะคะ เราเนี่ยนะคะ ถ้าใครไม่ทำงานคุณเข้าตรงนี้ได้ แต่ในกรณีคนที่ทำงานอ่ะมันจะเข้าไม่ได้นะ 11 นาฬิกาเพราะคุณทำงานอยู่ เดี๋ยวจะเสียงานประจำอันนี้ก็เข้าได้ นะคะอันนี้ก็เข้าได้ อ่ะอันนี้เข้าได้เข้าได้หมดเลย แต่ว่าอ๋ออันนี้เข้า 1 2 3อ่ะอันนี้เข้าไม่ได้นะคะ อันนี้เข้าได้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะมาดูต่อ อันเนี้ยสวยมากแต่มันไม่มีจังหวะเทรดไง นะคะมันไม่มีจังหวะเทรด ท่านลองดู Smart Trend อะ Smart Trend มีจังหวะเทรดนะคะมันจะมีจุดเติมออเดอร์ให้ ลองไปดูที่ Smart Trend Sniper Trading ไม่มีจังหวะ Smart Trend มีนะคะ ลองไปดูนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะ มาดูต่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 22 เหมือนกันเลย Smart Trend มีจุดเติมออเดอร์ให้ แต่ Sniper Trading เนี่ยมันเป็นเทรนด์ก็จริง แต่มันไม่มีจังหวะเข้าเทรด มันเข้ากันตั้งแต่ตรงนี้แล้วอะ มันเข้ากันตั้งแต่ตอนนี้แล้ว นะคะ มันเข้ากันตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาแล้ว ดังนั้นอันนี้เป็นการเติมไม้ ท่านจะเติมไม้ท่านไปดู Smart Trend นะ Smart Trend จะมี สัญญาณเติมไม้ให้นะคะ เป็นลูกศรสั่ง buy สั่ง sell มาดูต่อนะคะ มาดูต่อทีนี้มาดูซินะคะ วันที่ 23 นะคะ เวลา 19:20 น. 3แดง3เขียวก็เข้าไปนะคะ อันนี้ก็ TP นะคะ อันนี้ก็น่าเสียดายเนาะ มันเข้าไม่ได้นะคะ เพราะ 1 2 3 นะคะ ตรงนี้ยังเป็นเขียวอยู่ เราไม่ sell นะคะ ดังนั้นจุดตรงนี้ไปดู Sniper Trading Sniper Trading เติมไม้ได้ไปดู Smart Trend Smart Trend สามารถเติมไม้ได้ แต่ Sniper Trading ไม่มีจุดเติมไม้ เข้าแล้วจบเลยนะคะ Sniper Trading คือพยายามจะไม่ยืดเยื้อเนาะ ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็เสียนะคะ แต่ว่า Smart Trend มันมีการเติมไม้ให้นะคะมาดูต่อ อันนี้นะคะวันที่ 25 เนาะ ก็เข้าตาม Trade Setup นะคะ กรณีที่เรา SL 600 เราพ้น SL แท่งเทียนก่อนหน้าเราก็พ้นเช่นกัน แต่ SL แท่งเทียนปัจจุบันโดนนะ มันก็แลกกันคนละทีไม่มีอันไหนที่ดีกว่า นะคะ บางจังหวะ 600 ดีกว่า บางจังหวะแท่งก่อนหน้าดีกว่า อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ระยะ SL 600 จุดวันที่ 28 ระยะ SL 600 จุด นะคะพ้นนะคะใครจะเอาแท่งเทียนก่อนหน้าพ้นนะเอาแท่งเทียนปัจจุบันไม่พ้นนะแท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยไม่พ้นนะคะแท่งเทียนปัจจุบันนี่มันเหมาะกับ นะคะ สัมผัสปุ๊บออกเลยอะไรเงี้ยสัมผัสปุ๊บออกเลยอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยออกเลย นะคะได้นะคะ แท่งนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่เอาโครงสร้างราคานะจริงๆแท่งนี้ท่านออกได้เลยนะคะ อ๋อมันต้องออกแท่งนี้อยู่ดีอะเพราะฉะนั้นยังไงมันก็ไม่พ้นอะคือเอาตามลุงเถอะลุงใช้แท่งนี้ก็แท่งนี้เนาะ เราไม่พยายามละนะคะก็คือเข้าแท่งนี้เนาะ SL 600 จุด นะคะ TP อ๋อ XL 600 จุดนะคะ TP เท่าไหร่คะ 1,200 อ่ะท่านดูตรงนี้ 600 ดูตรงนี้ 1,200 เนาะ ก็ตามนั้นนะคะมาดูต่อซิ มาดูต่อวันที่ 29 ผิด 1 นะคะ ผิด 2 นะคะก็ตามนั้นนะคะมันผิดก็ทำอะไรไม่ได้ ในกรณีที่นะคะ เรานะคะใช้เราเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้เนาะเราใช้แท่งเทียนนะคะ อันนี้มันผิดแท่งเทียนปัจจุบันก็ผิดแต่แท่งเทียนก่อนหน้ารอดนะ เนี่ยมันได้2เท่า กรณีที่เข้าออเดอร์แล้วใช้ SL แท่งเทียนก่อนหน้า รอด ใช้แท่งเทียนปัจจุบันไม่รอดระยะ SL 600 ไม่รอด มาดูอันนี้นะคะเราใช้ SL 600 TP 1,200 มันไม่รอดนะคะ มันโดน SL มันโดนเขาเรียกว่าไงบังหน้าทุนนะคะถ้าใครบังหน้าทุนนะโดนนะแต่ถ้าใครไม่บัง ก็ปล่อยมันจะข้ามวันไปหลายหลายวันแล้วสุดท้ายก็โดน SL อยู่ดี นะคะดังนั้นเนี่ยกรณี ใครที่ตั้ง SL 600 จุดไม้นี้ไม่รอดแต่คนที่รอดคือใครรู้ไหมคนที่ตั้ง SL แท่งเทียนปัจจุบัน ระยะ SL เนี่ย TP 2 เท่า คนที่ตั้ง SL แท่งเทียนก่อนหน้ารอด TP 2 เท่าของความเสี่ยง รอด นะคะดังนั้นมันไม่มีอันไหนดีกว่า หรือแย่ไปกว่านี้แล้วนะคะเราจะตั้ง ยังไงก็ได้แล้วแต่เรารับความเสี่ยงได้ แต่ลุงแนะนำถ้าจะเอาตาม Trade Setup ของทางเพจ SL 600 TP 1,200 นะคะ มี มันออกออเดอร์ง่ายกว่านะคะมันวางแผนการเทรดง่ายกว่า วางแผนการ Money Management ง่ายกว่านะคะ วางแผนความเสี่ยงง่ายกว่าเพราะมัน fix นะคะ การที่เราจะใช้ SL 600 จุดมาจากไหนมาจากค่าเฉลี่ยนะคะที่เราเก็บสถิติมานะคะ อ่ะมาดูต่ออันนี้ก็เช่นกันนะคะเข้าที่ตรงนี้ถ้าเราตั้ง SL แท่งเทียนก่อนหน้านี้ไม่รอด เห็นนะถ้าเราตั้ง600จุดรอดนะมันก็สลับกันไปอะค่ะ เนาะไม่มีอันใดที่ดีกว่าหรือแย่กว่าไม่มีละหมดแล้วนะคะอันนี้ล่าสุดเนาะวันที่30นะคะเวลา 19 นาฬิกาก็เข้าเทรดได้ถ้าใครไม่ทันที่ตรงนี้ก็มาเข้าที่ตรงนี้ ได้นะคะ ได้เลยนะคะ ก็คือโทษทีนะคะ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เนาะ ทำไมไม่เข้าแท่งนี้ เพราะว่าไส้ข้างล่างมันเยอะกว่าข้างบนนะคะ มันเกิดการลูดไส้ขึ้นไปแบบเนี้ย แรงขายมันน้อยกว่าแรงซื้อ ดังนั้นออกแท่งนี้ดีกว่านะคะ แท่งนี้ดีกว่า ก็ลาก SL ลงมา ก็แบ่งไม้ TP เอานะคะ อ่ะ โอเคนะคะ นะคะ มาดูมาสรุปผลการเทรดกันสักนิดหนึ่งนะคะ ผลการเทรดเดือนกรกฎาคมนะคะ จากเดิมเราจะระยะ SL 300 เราจะปรับระยะ SL เป็น 600 TP 1,200 เราจะ fix ความเสี่ยง Losting ต้นทุน 50 ดอลลาร์ ถ้าใครมีเท่าไหร่คะ 10 ดอลก็ใส่ 10 ดอลนะ ถ้าใครมีกี่ดอลคุณก็ใส่ อันนี้หมายถึงว่าต้นทุนต่อหน่วย ต้นทุนต่อไม้นะคะ ต้นทุนต่อไม้ สิ่งที่มันต่างกันก็คือ lot size ค่ะ ระยะ SL มีผลกับ lot size นะคะ เมื่อก่อนเราใช้ต้นทุน 50 ดอลลาร์นะคะ เราใช้ระยะ SL 300 มันสามารถออกหลอตได้ 0.17 ปัจจุบันเราใช้ทุนเท่ากันค่ะ แต่ว่าเราออก lot size ได้น้อยลง เพราะระยะ SL เราลึกกว่าเดิม ไกลกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นนะคะ Money Management ให้ดีๆเนาะ ก็เรา fix ระยะ SL เรา fix cost นะคะ ดังนั้นต้นทุนต่อไม้ต้นทุนต่อครั้งเนี่ยนะคะ มันจะกำหนดได้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะ มีการเทรดอยู่ทั้งหมด 18 ครั้งนะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ July แป๊บนะ อ่ะ โอเค มีการเทรดอยู่ทั้งหมด 18 ครั้ง ถูกอยู่ 9 ผิด 9 win rate 50% balance นะคะอ่ะแป๊บนะคะกำไรหรือขาดทุนกำไร 450 ดอลลาร์นะคะ TF 15 นาที Sniper Trading ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ มันก็มีถูกมีผิดนะเห็นไหม เมื่อกี้ผิด loss on loss ติดต่อกัน เห็นไหมมันก็มี loss ติดต่อกัน มันก็มี win ติดต่อกัน มันมีทั้ง loss ทั้ง win ดังนั้น ท่านต้องพิจารณาความเสี่ยงว่าท่านรับความเสี่ยงได้ไหม ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้ไม่ต้องเทรดไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าอย่างเงี้ยมันผิดติดต่อกัน 3 ครั้งอะรู้สึกยังไงนะคะ เมื่อใดก็ตามที่มันผิดติดต่อกันจนเรารับความเสี่ยงไม่ได้ ให้หยุดเทรดเนาะต้องหยุดเทรดนะคะ ถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ได้นะ อ่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ